ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาราคาสินค้าหลายรายการพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะราคาเนื้อหมูที่พุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ200บาทแต่หลังจากผ่านช่วงเทศกาลตรุษจีนทำให้คนไทยได้พอยิ้มได้เมื่อราคาเนื้อหมูไก่ไข่ปรับลดลงแม้จะไม่มากแต่ทำให้คนซื้อคนขายได้มีกำลังใจว่าราคาสินค้ายังมีแนวโน้มลดลงบ้างโดยสำนักข่าว INN ยังคงเกาะติดสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดซึ่งในวันนี้ได้ลงพื้นที่สำรวจราคาเนื้อหมูไก่ไข่ที่ตลาดห้วยขวางพบว่าเนื้อหมูราคา 170-240 บาทต่อกิโลกรัมตามชนิดของเนื้อที่มีการตกแต่งแล้วเช่นสันนอกสันในกิโลกรัมละ210บาทสะโพกกิโลกรัมละ190บาทหัวไหล่หมูกิโลกรัมละ170บาทสามชั้นกิโลกรัมละ240บาทขาหมูกิโลกรัมละ100บาทหมูบดกิโลกรัมละ170บาทไข่ไก่ราคาขายแผงละ 95-120 บาทตามขนาดเนื้อไก่สดกิโลกรัมละ 60-80 บาทแล้วแต่ชิ้นส่วนเช่นอกไก่อกติดหนังสะโพกปีกบนปีกกลางราคาจะไม่เท่ากันส่วนราคาน้ำมันพืชปาล์มราคายังอยู่ที่60บาทน้ำมันแบบถุง1ลิตรราคา80บาทครึ่งลิตร40บาทขณะเดียวกันในวันนี้ร้านค้าที่เป็นร้านขายของชำที่มีข้าวสารอาหารแห้งพบว่ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งในการซื้อสินค้าที่ตลาดห้วยขวางเป็นจำนวนมากหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดให้ยืนยันสิทธิ์รับคนละครึ่งจำนวน 1,200 บาททั้งนี้จากการสอบถามร้านขายเนื้อหมูสดในตลาดห้วยขวางบอกกับสำนักข่าว INN ว่าราคาเนื้อหมูขณะนี้ได้ปรับตัวลดลงประมาณ 5-10 บาทราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มที่ไปรับมาขายราคาปรับลดลงเช่นกันเหลือกิโลกรัมละ90บาทส่วนราคาหมูหั่นชิ้นที่นำมาขายราคาต่อชิ้นก็ปรับลดลงเช่นกันชิ้นละ10บาททำให้ราคาขายปลีกขณะนี้ปรับตัวลดลง10บาทต่อกิโลกรัมตามชนิดของเนื้อเช่นสะโพกหมูสันคอสันในและสันนอกราคาขายปลีกปรับลดลงแม้ราคาขายปลีกจะปรับลดลงไม่มากแต่ทำให้บรรยากาศในตลาดนั้นคึกคักมากขึ้นเมื่อผู้ที่มาซื้อต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าราคาหมูนั้นเริ่มปรับลดลงมาแล้วทำให้ยังพอยิ้มได้และมีกำลังใจในการค้าขายต่อไปคนซื้อก็รู้สึกคลายความกังวลต่อสถานการณ์ราคาสินค้าจากแต่ก่อนที่คิดว่าราคาสินค้าคงไม่มีแนวโน้มที่จะปรับลดลงขณะเดียวกันหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดให้ลงทะเบียนรับคนละครึ่งเฟส 4 จำนวน 1,200 บาทก็มีประชาชนมาใช้สิทธิ์ซื้อเนื้อหมูตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นซึ่งอยากให้รัฐบาลมีโครงการเช่นนี้อย่างต่อเนื่องเพราะมองว่าเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนในช่วงภาวะสินค้าที่แพงขึ้นเกือบทุกประเภท และจากการสอบถามประชาชนที่มาซื้อสินค้าเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีใจที่รัฐบาลได้ออกโครงการคนละครึ่งเฟส 4 มา เพราะทำให้ประชาชนนั้นออกมาใช้จ่ายมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ซึ่งโครงการคนละครึ่งนี้มีประโยชน์ต่อประชาชนเป็นอย่างมากในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าจำเป็น จากราคาสินค้าที่เป็นอาหารหลักของคนไทยอย่างหมูไก่และไข่ได้ปรับตัวลดลง บวกกับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลที่เปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์จำนวน 1,200 บาท ทำให้บรรยากาศการค้าขายตลาดกลับมาคึกคัก ผู้คนออกมาใช้จ่ายมากขึ้น ร้านค้ากลับมามีรายได้อีกครั้ง